สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่หอคอยสีลุงกันดูเพราะว่าคุณยายอยากเล่นมากๆแง่ฉันอยากเล่นแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาแข่งกับคุณยายกับคุณครูนะครับ แข่งนี่ตามบล็อกสีนี้ไปเลย สมมุติว่าเพื่อนๆเหยียบอันนี้จึง แล้วมันจะมีเวลานะครับ ให้เราเหยียบสีม่วง เราต้องเหยียบตามสีนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดไม่ทันก็อาจจะรอตรงนี้ก่อนก็ได้ นี่ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์แล้วมันจะหายไปนะครับ นี่การเล่นก็ประมาณนี้นี่มาแล้วสีส้มสีส้มโอเค สีส้มถ้าเราหาไม่เจอเราจะตกลงไปเลยนะครับเออแปดเจ็ดหกอันนี้อ่ะเราอาจจะแช่ตรงนี้ก่อน แล้วเราก็จะได้เพชรด้วยนะครับ เพชรไอ้พวกนี้เนี่ยเราสามารถเอามาซื้อของพวกนี้ได้นะนี่ ถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เห็นมาสีส้มอีกแล้ว สีส้มขึ้นไปข้างบน ตรงนี้อ่ะอันนี้ก่อนเฮ้ยอันนั้นทันไหมเฮ้ยไม่ทัน รอก่อนละกันสาม สอง หนึ่งจึงนี่มันก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าข้างบนนี่สูงมากๆเลย นี่นี่ไง สูงมากพวกเรา เดี๋ยวนะ อันนี้เอ้ยเดี๋ยวใช่สีนี้ปะสีนี้อ่ะมาเจนต้านะครับโอเครอก่อนจึ๊บอ่านี่แล้วก็จะมีคนตกลงไปนะครับหอคอย หรือว่าใครจะขึ้นรถรางไปก็ได้นะ ตรงนี้เขาก็จะมีรถรางให้จึ๊บอันนี้สีแดง สีแดงตรงนี้อ่าสีแดงเรียบร้อย นี่นี่ขยายให้ดูนะครับ
Oh my god.
ปุ๊บเป็นไงว้าวสูงมากๆเราอยู่ลำดับไหนเนี่ยเรายังไม่รู้เลยเอ้าทำไมเราเป็นอันเนี้ยทำไมเราโดนแปลงร่างอ่ะไม่ no มีคนใช้ skill แน่เลยดูดิหลับซะงั้นสีชมพูสีชมพูจึ๊บจึ๊บอันนี้ pink เรียบร้อยได้มะจึ๊บจะไปเป็นตัวนี้ เมื่อกี้มีคนมาทำอะไรเหมือนสลับร่างกันนะครับแสดงว่ามันสลับร่างกันได้โอเคสีเหลืองสีเหลืองอันนี้ได้อยู่ขึ้นไปได้อีกอันนั้นทันอยู่ฝั่งนู้นทันไหมฮึบฮึบทันนะอันนี้ไปอีกอันนี้แล้วกันขึ้นไปอีกจึ๊บนี่อ่าสีเหลืองนะครับถึงถึงนะครับโอเคต่อไปเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลฟึบสีน้ำตาลไปได้อีกไปได้อีกนะครับแล้วก็ดูสีเอาไว้สีน้ำตาลสี่สามสองหนึ่งอันนี้ยึดจุดโอเคทันอยู่ต่อไปสีดำสีดำอันนี้อ่าหนึ่งอันนี้สองสีดำฝั่งนี้มีอยู่เอ้ยนี่ไงลากเราลากเราอยู่นี่นี่ไงนี่นายเอาลากเราคืนมานะเธออ๋อโอเคอ๋อนี่ไงสลับร่างนะครับเขาใช้แบบว่าไอเทมสลับร่างสีเทาเดี๋ยวนะเราซื้อตรงไหนได้ในกระเป๋ามีปะเอาตกเอาซะงั้นน่ะอ๋อเขายิงเราได้ทุกคนเก็ตแล้วนี่ไง คือมันมี skill Robux ต่างๆนะครับ ไหนลองดูซิอันนี้ยิงได้ปะลองดูปุ๊บเอ้ยยิงได้ปะอ๋อยิงได้ แล้วก็มี spin spin อันนี้ห้าร้อยหรอ ถ้าเกิดเราไม่ไอ้นี่เราเติมได้มาห้าร้อยอันเนี้ยสี่สิบเก้า Robux จึ๊บอ๋อนี่ไง เติมได้นะครับ แล้วเราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ มันคือ tool อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่อันนี้น่าจะวิ่งเร็วเปล่า งั้นเราใช้ปืนดีกว่าอันนี้ปุ๊บอ๋อปืน warp นี่ไง มันทำเป็นปืน warp ได้เห็นไหม นี่เราทดสอบปืนแล้วทุกคนดู ดูนะ ปึ๊บ นี่พอยิงแล้วเขาก็จะเต้นนะครับ <laughs> ดีเป็นไงคุณยายเต้นนะครับปืนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงรอบจึงกระโดดตบ อ๋อเป็นปืนแบบว่าสุ่มนะครับ ว่าอริยบทจะเป็นยังไง นี่ดูคุณยายออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวขอลองอีกรอบนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อปึ๊บ คุณยายหนีไปไหนเล่า โอ้คุณยาย นี่คุณยายดู วิ่งเร็วได้เห็นไหมจึบจึบจึบตรงนี้ก็จะมี warp นะครับ warp ได้เห็นไหมปืน warp ก็คือมันจะมีแบบอันนี้นี่ปืน warp นะครับจึง จึงเห็นไหมที่เราเติมเงินมามันก็จะเชื่อมต่อกับอันนี้ แล้วเราก็สามารถ warp ได้ดู ฟึบมาโผล่มาอีกที่หนึ่งหรือว่าใครขี้เกียจปีนขึ้นเนี่ย ก็มีตรงนี้นะครับอ่าสามารถขึ้นได้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูนะ จึ๊บได้ไหม นี่ได้ด้วยเห็นไหม แล้วเราก็กด go ไป คุณยาย มานี่เร็ว คุณยายนี่ ตามมานี่ โอ้คุณยายไม่ได้ยินนะครับ คุณยายบอกมาดีไงฉันไม่สนฉันจะซื้อ item ไม่เป็นไรครับ เราจะขึ้นตรงนี้ก่อนชึบไป แล้วก็ go ไปเลย เดินหน้าไป ไปแล้วนะครับ เห็นมา มีคนขึ้นมานะครับ โอ้บินได้ด้วย เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปนะครับดึงดึงดึงจึงจึง วึบนี่ใครไม่อยากเหยียบสีนะครับ สามารถขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ แบบขี้เกียจแข่งกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ เห็นสายลุงด้วย โอ้โห เมื่อกี้นี่เราตกไปข้างล่าง เราจำไม่ได้ว่าตรงไหนนะ เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนนะจึ๊บจึ๊บคือเตรียมอาวุธไว้เพียบเลยแต่ใช้ไม่เป็นนะครับ <laughs> ปึ๊บอ่ะขึ้นมาก่อน เออ เอาสักข้างบนมา เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ตรงนี้ขึ้นไปก่อน ชั้นนี้เราจำไม่ได้นะว่าอยู่ตรงไหน เฮ้ยแต่ว่ามันไม่สามารถปีนได้นี่นา หรือว่าปีนได้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะจึ๊บขอขึ้นไปสูงๆก่อน ปึ๊บ คุณยายหานะครับ คุณครูน่าจะอยู่ข้างบนแล้วพวกเรา เอ๊ะจึ๊บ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 มาลองดู เอ๊ะถ้าเกิดเราใช้ speed ก็เร็วขึ้นนะสิ เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน เอาสักกี่ประมาณห้าชั้นพอ ห้าหกชั้นนะครับ ตรงนี้ ขึ้นไปเรื่อยๆ เออ อันนี้คดเคี้ยวไปฝั่งไหน โอ้นี่ไกลนะเนี่ย กระโดดไม่ถึงแน่ๆเลยพวกเราเนี่ย เนี่ยมันไกลขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหแมปนี้ทำดีนะเนี่ย เฮ้ยเราลงตรงนี้ได้ไหม ฮึบว้าวโอ้โหไม่ถึงโอเคสรุปเริ่มใหม่นะครับ ไม่เป็นไรครับเรามี speed นี่นี่เรามี speed เป็นไงขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับอ่ะสีฟ้าอ่ะเดี๋ยวทำลายสถิติก่อนจึ๊บยึบสีเทาสีเทา ฮึบสีเทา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  อันนี้สีเทาอันนี้ปุ๊บ ได้อีกยังไปได้อีกสีเทา สีเทาอันนี้ ได้อีกได้อีกอันนี้อันนี้อ่ะรอไว้ก่อนนี่ครับรวดเร็วกว่าเดิมจึ๊บอ่าสีชมพู ขึ้นไปเรื่อยๆเลยฮึบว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 ึบนี่ไวไหมไวไหมฮึบฮึบสีชมพูห้าวิห้าวิอันนี้ชมพูอันนี้อ่ะโอเคน่าจะไวกว่าเดิมนะทุกคนดูปุ๊บไปฮึบฮึบ item นี้ magenta magenta อึบฮึบวึบวึบขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกจึ๊บจึ๊บจึ๊บไปอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วห้าวิมีไหมอ่ะค้างไว้ก่อน จึ๊บเราก็ได้เพชรนะครับเยอะเลยปุ๊บเรียบร้อยโอเคจึ๊บสีเหลืองสีเหลือง yellow ปุ๊บข้างบนข้างบน โอ้คุณยายเฮ้ยค้างไว้ก่อนเจอคุณยายนะครับคุณยายถือปืนน่ากลัวสุดๆไปเลยเรียบร้อยโอเคอันนี้ง่ายมากสีชัดแจ๋วชึบชึบสีแดงเรารอให้เวลาห้าวินะครับเราถึงจะหาปึ๊บขึ้นไปก่อนอ่ะหาได้เลย ประมาณตรงนี้ save ไว้ก่อนโอเค รอก่อนนะครับปึ๋งอ่า yellow สีเหลืองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับได้เพชรเยอะมากพวกเราปึ๊บปึ๊บไปอย่างรวดเร็ว yellow yellow ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออจุดเออจุดห้าวิแล้วเอาบริเวณนี้แล้วกันอันนี้อันนี้เอ้ยจุดอ่าโอเคเรียบร้อยได้แล้วปึ๊บจะถึงแล้วโอ้ขึ้นมาแล้วพวกเราดีไงเย้เจอคุณยายด้วยว้าวเป็นไงข้างบนก็มี item เหรออ๋อข้างบนก็มี item นะครับตรงนี้ มีชิงช้าด้วยบริเวณนี้เห็นมา นี่นั่งได้ ดูบริเวณตรงนี้ยิงอะไรกันเด็ด <laughs> โอ้ ตรงนี้เป็นรถราง อันนี้อะไรอ่ะสายลุงว้า ว
Oh my God.
ขึ้นไปดูซิได้อะไรโอ้ได้เพชรด้วยข้างบนนี้เห็นมาคุณยายคุณยายก็มานะครับนี่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับจึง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 ลาฉันด้วยดิเจ้าต่อตอปิโดและอันนี้ไม่รู้ทำอะไรได้คุณยายยิงอะไรมาเนี่ยโอ้โหมีอุปสรรคมาเต็มเลยนะครับตอนนี้โอ้โห คุณยาย มีเสือบินได้ โหดมากๆเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้คุณยาย มี warp นี่นานี่ไงเอ้าอ๋อ เราก็ยิงไปข้างบน ได้มะยิงจากตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ยิงไม่ได้นะครับเนี่ย เอ้า ว้าวตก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  อ่ะข้างบนนะครับใครที่วิ่งด้วยความสูงขึ้นมานะครับเขาจะมีสกอร์แต้มมีทั้ง หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับตรงนี้เราสามารถมาซื้อได้นะครับแต่ว่าเราไม่ซื้อนะครับโอเคเราลงมาตรงถนนก่อนแล้วเราวิ่งเร็วจึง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 นี่ดำน้ำตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้กันก็อย่าลืมกดไลค์กันนะสำหรับหอคอยอันนี้นี่ดูคุณยาย ยิงคุณยายก่อนถึงไปคุณยาย up and down up and down <laughs> ดีครับโอเค เราขอตัวไปก่อนแล้วอ่ะยิงเล่นก่อน อ่ะเต้นกัน เต้นกันให้หมดนี่แหละ ไปอ่ะเต้นเอาคุณยายเต้นเร็ว เต้นเต้น ไปแล้วบายแล้วก็เหยียบคุณยาย จึ๊บ โก้ ไป <laughs> จะมาบ่นอะไรตรงนี้แล้วไปแล้วจ้า คุณยายขอตดก่อน โปรด